สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับพบกับรายการดูเด็กนะครับรายการที่พาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับสาวๆสุดน่ารักนะครับของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรานะครับซึ่งรายการของเรานะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งสองช่วงนะครับซึ่งช่วงแรกนะครับเราจะให้หนุ่มโสดทั้งสี่คนนะครับมาตัดสินว่าสาวๆคนไหนนะครับที่เข้าตาพวกเขามากกว่ากันครับ
Yeah, this one goes out to you, you. อย่าปล่อยให้ฉันหลงแหละ ทุกๆอย่างที่อยาก
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้โชคดีท่านแรกนะครับซึ่งเป็นหนุ่มโสดปีหนึ่งของเราเองนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับน้องน้อยหนุ่มกอล์ฟครับจบจากโรงเรียนวัดนวลดิครับในศึกษาอยู่สายเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงครับ แล้วแสดงโลโก้ครับ
เชิญเลยครับ
แดงแดงแดงแทงก็แทงไม่เข้าแทงก็โดดเข้าแทงไม่เข้าสักทีวาสลีนไหมพี่ทาตรงนู้นตรงนี้ทาสองทีจึกจึกจึกครับ
ครับกับคำถามในวันนี้นะครับส้มกับมะนาวคุณคิดว่าใครสวยเด็กกว่ากันครับ
พี่ส้มครับผม
เพราะอะไรครับผม
ครั้งแรกครับที่ได้เจอก็พี่เขาเป็นคนน่ารักดีครับผมดูจากรูปลักษณ์ภายนอกครับ คนน่ารักครับคนสวยครับผม
ครับ
และจากที่ตอนนี้ก็รู้จักมานานพี่เขานิสัยน่ารักเหมือนกันครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับครับนี่นะครับคือผู้โชคดีคนที่สองนะครับซึ่งเป็นหนุ่มโสดปีหนึ่งเหมือนกันนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้องชื่อน้องไอ้หนุ่มเพชรครับจบจากโรงเรียนมัธยมวิจิตรารามครับกำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงครับขออนุญาตแสดงโลโก้ครับ
ครับเชิญเลยครับ
รถตุกตุกบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 ครับ
ครับผมกับคำถามในวันนี้นะครับคุณส้มคุณมะนาวครับคุณคิดว่าใครสวยเด็ดกว่ากันครับ
ก็ความคิดผมผมคิดว่าน่ารักทั้งสองคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เลือกผมเลือกพี่ส้มครับเพราะว่าโดยนิสัยส่วนตัวแล้วเขาน่ารักครับแล้วก็หุ่นดีอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผม
นิสัย friendly เป็นกันเองครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับกับหนุ่มโสดคนที่สองนะครับก็เลือกคุณส้มเหมือนกันนะครับเรามาดูว่าคนที่สามนะครับจะเลือกคุณมะนาวหรือคุณส้มครับครับแล้วหนุ่มโสดคนที่สามของเรานะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้องชื่อน้องมีหนุ่มไฟจบจากโรงเรียนนวมินทราธิเบญจมาราชาลัยขณะนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุการกระจายเสียงครับขออนุญาตใส่โลโก้ครับ
เชิญเลยครับ
น้องเป็นคนอ้วน น้องเป็นคนเรียบร้อยพูดไม่เก่ง แต่น้องยังหน้าเด็กน้องปีหนึ่งนะครับ
ครับกับหัวข้อในวันนี้นะครับคุณคิดว่าคุณส้มกับคุณมะนาวใครสวยกว่ากันครับ
พี่มะนาวครับ
เพราะอะไรครับผม
เพราะพี่เขาน่ารัก เรียบร้อยแล้วก็
ครับผมขอบคุณน้องปี้มากนะครับ เดี๋ยวมาดูหนุ่มโสดคนที่สี่นะครับว่าเขาจะเลือกใครนะครับ ครับแล้วหนุ่มโสดคนที่สี่ของเรานะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ น้องชื่อน้องนายหนุ่มคิวครับหรือคิวเท่งครับผม จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ วิทยุการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงครับ อาร์ ที ครับ ที่รายการนี้พี่ออกที่ไหน
ยูทูบครับผม
YouTube
ครับ
โอเคครับ ไม่โสดเดี๋ยวไปเฮ้ยนั่นนี่เขาดูดูกันดูกันเองไหมพี่
ดูครับผม
ดูกันเองใช่ไหมคนอื่นไม่ไม่ดูใช่ไหมพี่
โพสด้วยครับ
โอ้ถ้าโพสต์แล้วไม่โสดนะครับ
ครับหนุ่มไม่โสดนะครับแสดงโลโก้เลยครับผม
ครับผม เฮ้ยนี่มันเป็นเพลงอะไร บางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเรเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกา หรือว่าเรเก้
ครับกับคำถามในวันนี้นะครับคุณส้มหรือคุณมะนาวคุณคิดว่าใครสวยกว่ากันครับ
ไม่ส่ง
เพราะอะไรครับผม
พี่เขาน่ารักเขาอารมณ์ดีพี่ ไม่รู้พี่ พี่เขาน่ารักครับพี่
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ ครับ ครับเป็นอันว่านะครับผลโหวตนะครับคุณส้มก็ชนะไปนะครับด้วยคะแนนสามต่อหนึ่งเสียงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะพาสองสาวนี้มาเล่นเกมกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
All right now.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับสองสาวนะครับซึ่งเป็นตัวเลือกในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งก็คือส้มกับมะนาวนะครับเดี๋ยวให้สองสาวแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาวค่ะชวรัตน์หิรัญรัตน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมกันนะครับเพื่อให้สองสาวนะครับใช้ความสามารถนะครับในการเอาตัวรอดเฉพาะหน้านะครับซึ่งเกมแรกนะครับจะเป็นเกมคิดเลขนะครับ
ตาย
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เลขชุดแรกนะครับ ห้าบวกสามบวกสองบวกหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสามลบห้าครับ
ศูนย์
สาม
ศูนย์ครับ
ผิดค่ะ โง่ค่ะ
มาที่ข้อที่สองนะครับ
มันเลขเดิมปะ
ห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งครับ
สิบห้าค่ะ
ถูกต้องครับ
เย้ ไม่ก่อนเลยเยอะ
มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าครับ
สิบห้า
ถูกต้องครับ
ห้า
สรุปผลคะแนนเกมแรกนะครับมะนาวก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ ครับกับเกมที่สองนี้นะครับจะเป็นเกมวัดพลังนะครับโดยให้ทั้งสองสาวนะครับงัดข้อแข่งกันนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ต้องให้กูชนะนะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เย้
ตามที่เราคาดหวังนะครับมะนาวเป็นฝ่ายเอาชนะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับและเกมต่อไปนี้นะครับจะเป็นเกมปล่อยยิงฉุบนะครับโดยจะให้สองสาวนะครับแข่งกันวัดดวงว่าดวงของใครจะดีกว่ากันนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
나를 생각해줘. Let's have a heart to heart to heart. 더 남자답게 내게 얘기해. 답답하게 말고 위하는 척 말고 아직 너와 나 stay together. Let's have a heart to heart to heart. 내 눈 똑바로 보고 얘기해줘. 말 돌리지 말고 화나게 하지 말고 이제는 heart to heart 너와 나 heart to heart to heart.
예전에 자주 하던 네 세레나데 요즘엔 사랑한단 표현이 몇 개나 돼. 싫으면 싫다고 아님 시간을 갖자고 더 놓고서 너와 이제는 heart to heart.
어쩌면 그렇게
ครับผลคะแนนของการแข่งขันปล่อยยิงฉุบนะครับก็เป็นฝ่ายมะนาวนะครับเอาชนะไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นการแข่งขันในรอบวัดความสามารถนะครับมะนาวเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ
เย้
สำหรับผลคะแนนโหวตนะครับก็เป็นทางฝ่ายส้มนะครับชนะไปเพราะฉะนั้นคะแนนรวมทั้งหมดก็เป็นเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นรายการดูเด็กอาทิตย์นี้นะครับก็เสมอกันไปนะครับ
ธิดาประจำอำเภอเอาเก่า โอ้โอ้เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความ
ครับต้องขอขอบคุณสองสาวด้วยนะครับที่มาเล่นเกมในวันนี้นะครับ
เฮ้ย
แบบ ยู เค
เฮ้ย
All right now.